สวัสดีครับ นี่คือกระบองเพชรที่ผมเก็บมาเลี้ยง <laughs> จาก สวนที่บ้านนะครับ ซึ่งไม่ใช่สวนนี้ต้องเรียกว่าเป็น โรงเรือนนะครับ ใครที่ดูคลิปผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมก็มีกระบองเพชรค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือหลังจากที่ผมไม่ได้อัพคลิปค่อนข้างนาน แล้วก็ไม่ได้กลับไปดูแลที่สวนเลย จะบอกว่าผมได้ย้ายที่ทำงานนะครับ มาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีเวลาที่กลับไปดูแลกระบองเพชรเลยนะครับ ก็ มีวันหยุดที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ทำการ กลับไปที่บ้านนะครับ ก็ไปเอากระบองเพชร มาดูแลต่อนะครับ ก็จะเห็นสภาพนะครับ ก็ร่วมระยะเวลา 3 เดือนที่ผมไม่ได้ ดูแล น้องเลยนะครับ มาดูคิด มาดูVOS คิดนะครับ ก็จะเป็น สีประมาณนี้เลยจากสีดำนะครับ ก็แห้งนะครับ อาการขาดน้ำก็คือแห้งนะครับ ยอดก็ไม่เดิน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ให้เขารากเดินก่อนถึงจะเปลี่ยนกระถางจริงๆ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนกระถางแล้วกันนะครับ ส่วน LB ด่างอย่างที่เห็นเลยนะครับ สภาพก็คือแห้งกังเลย แต่ผมดูรากและรากเริ่มเดินแล้วนะครับ นี่ ก็จะมี ส่วนใหญ่ก็จะเป็น LB Hybrid ด่างนะครับ แล้วก็เป็น ไฮบริดทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น มิฮาโน ก็ไม่ใช่มิฮาโน 100% นะครับ ก็จะเป็นมิฮาโนไฮบริดไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็เริ่มตึงกลับมาแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับที่ใครที่เคยดูเคยเห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าสีเขาอะ ไม่เปลี่ยนเลยนะครับ แล้วช่วงหน้าหนาวเนี่ยแดดจะค่อนข้าง แจ่มนิดนึงแรงนิดนึงนะครับ ก็จะ มีลักษณะเป็นสีประมาณนี้ จริงๆไม้ต้นนี้นะครับ ก็ มีอาการขาดน้ำนิดนึง ตอนนี้ก็เริ่มตึงคืนมาแล้วนะครับ ก็ยอดเริ่มเดินแล้วด้วยนะครับ ก็คือผม ให้น้ำเขาอยู่ประมาณ 3 วันนะครับ 3 วันแล้วก็ได้เป็นประมาณนี้ ส่วนต้นนี้นะครับ 3 เดือนก่อนอะยอดตรงเนี้ยยังไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดิน คือผมกลับไปผมตกใจมากว่าเฮ้ยทำไมต้นเนี้ย ยอดเปิดมาครบขนาดนี้นะครับ ต้นนี้ผมซื้อมาในราคา อยู่ 50 บาทเองนะครับ ตอนที่ผมซื้อมานะครับ แรกๆถ้าใครติดตามช่องผมเนี่ย ก็จะเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ต้นเล็กๆอย่างอยู่ในกระถางอย่างเงี้ยนะครับ ต้นเล็กๆประมาณนี้เลย พอเวลาผ่านไปเนี่ยน่าจะ ครบปีแล้วนะครับ ถ้าตีกลมๆจากสวนเนาะ ถ้าเลี้ยงไม้โตขนาดนี้แล้วครับ ก็ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ 2-3 ปีกว่าจะโตได้ขนาดนี้นะครับ พอมาอยู่กับผม อีกปีหนึ่งนะครับ นี่ 1 ปีต่อมานะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมได้มาในราคา 80 บาท ก็ไปซื้อที่สวนเขาเนาะ ก็ตอนซื้อมาก็จะได้ลักษณะ ต้นเล็กประมาณนี้เลยนะครับ คือผมถ่ายตอนเนี้ยอยู่ระเบียงหลังห้องพักผมเนาะ มันทำเลไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็ เอาวางไว้กับพื้นระเบียงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วแดดก็ส่องในช่วงประมาณสัก 11 โมงถึงประมาณบ่าย 3นะครับ ก็เริ่มคืนมาอันนี้เป็น VOS 014A นะครับ เนี่ยเห็นไหมแห้งมากนะครับ อันนี้นะครับควรเปลี่ยนกระถางได้ละ แต่ว่าเดี๋ยวผมรอให้ ไม้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะครับ ลักษณะคือขาดน้ำมาก คือผมก็ให้ ทางบ้านนะครับ ดูแลแต่ว่า ก็ดูแลไม่ทั่วถึงอะเนาะเพราะว่า ด้วยความที่ทางบ้านก็มีภาระเหมือนกัน ก็เลยไม่ได้ดูแลอะไรมากมายก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงเนี้ยนะครับผมก็เก็บมาดูแลต่อ ผมชอบเป็นไม้รหัสอยู่นะครับ แล้วจะบอกว่า ถ้าดูคลิปเก่าๆนะครับ ที่ผมเลี้ยง LB 2178 นะครับ ที่ผมเลี้ยง LB 2178อ่ะ มันมีต้นหนึ่งนะครับที่ออกเป็น หน่อเป็นเขาเรียกเป็น monster นะครับ เป็นมอน เป็นเหมือนสมองนะครับ ไม่ใช่คิดนะ มันจะเป็นมอนนะครับ ออกมา แต่ว่าผมไม่ได้เอามาด้วย เพราะว่าด้วยความที่ว่าพื้นที่จำกัดนะครับ ผมก็เอามาเฉพาะที่ชอบนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่แฟนผมซื้อให้นะครับ ในวันเกิดของ เดือนกุมภาปีนี้นะครับ นี่คือสภาพขาดน้ำนะครับ แต่อีกสักประมาณน่าจะ2สัปดาห์ก็จะกลับคืนมาเป็นสภาพเดิมแล้วแหละเนาะนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าหนาวแดดก็ค่อนข้างแรงก็ต้องดูแลกันต่อไป คือจริงๆอ่ะผมก็ยังชอบอยู่นะครับ กระบองเพชรแต่ไม่มีเวลาเลี้ยงจริงๆ อันนี้น่าจะเป็นลูกซีเปียนะครับ ลูกซีเปีย แต่ก่อนต้นเล็กๆเองนะครับ ลูกซีเปียไงก็คือผมดูจากลักษณะของบั้งนะครับ บางที่ค่อนข้างยกแล้วก็ สีเนี่ยถ้าโดนแดดจะจัดเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีสีซีเปียติดมานิดนึง แต่ว่าต้นนี้น่าจะออกติดแดง ซะส่วนใหญ่นะครับ น่าจะเป็น ทรงก็จะเป็นแม่เป็นซีเปีย ส่วนสีเนี่ยที่เข้าผสมก็น่าจะเป็น มิฮาโนด่างธรรมดานะครับ ต้นนี้ก็ด่างครบนะครับ ตอนที่ผมยังไม่ได้ไปเอาเนี่ยนะครับ ตอนที่ผมทำคลิปล่าสุดนะครับ ก็คือ ร่องยังไม่เปิดนะครับ รอยตรงนี้นะครับ มันเป็นรอยตำหนิที่ไม้มันตกจากชั้นนะครับ มันตกลงมาจากชั้นแล้วมันกระแทกนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้กะว่าจะขายอยู่แล้ว ผมจะเลี้ยงดูว่าอนาคตเขาจะ โตสวยขนาดไหนนะครับ จริงๆถ้ามันโตมานะครับ พวกรอยพวกนี้ จะจางลงไปเองนะครับ ด้วยที่เนื้อไม้เขาก็จะขยายขึ้น แล้วมันก็จะ ค่อยๆเป็นการจางหายของรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถามว่ากลับมา 100% ไหมก็คือไม่นะครับ นี่ก็จะเป็นคลิป ในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ที่ผมไม่ได้อัพเลยนะครับ 3 เดือนกว่าๆส่วนต้นนี้นะครับกำลังสวยเลย ถ้าเห็นจาก ถ้าเห็นจากต้นจริงเนี่ยจะค่อนข้าง ครบเลยนะครับ ค่อนข้างครบเลย แต่ในอนาคตนะครับ ภูนี้น่าจะเปิดอีก2ภูนะ เพราะว่าผมเห็นเป็น สีชมพูมาละ ไล่มาเรื่อยๆนะ ดูจากภูนี้นะครับ เห็นปะ แต่ก่อนมันไม่ครบนะฮะ เนี่ยเริ่มไล่มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ค่อนข้างแห้งเลย เป็น ลักษณะหนามตะกร้อนะครับ LB Hybrid นี่ เห็นไหม ลองเปิดมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ลองดิ ลายกลางเปิดเป็นเขียวเข้าบ้างมาแล้วนะครับ สวยนะครับ แต่ ที่หนึ่งในใจก็จะเป็นต้นนี้ เพราะว่าผมซื้อมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ ผมมองเลยว่าเขาน่าจะ เปิดมาค่อนข้างครบ ก็ครบจริงๆตามที่ ผมคิดไว้เลยนะครับ นี่ลักษณะของ LB Hybrid นะครับ หนามเดี่ยวด้วยค่อนข้างสวยเนี่ยคู่แข่งกันเลยนะครับ เทียบกัน ส่วนต้นนี้นะครับก็เป็น Invert นะครับ เป็นมิฮาโนไฮบริดเหมือนกัน ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกระบองเพชรสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ศึกษาอยู่เรื่อยๆเนาะ เนี่ยครับ อันนี้ครบเลยนะครับ ครบตั้งแต่เด็ก ต้นนี้ก็ครบตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เห็นปะ เนี่ยต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ เนี่ยรากทะลุละ เดี๋ยวผมจะล่อให้เขาแข็งแรงก่อน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกระถางอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เริ่มมี เขียวแซมๆมาละนะครับ นี่แต่ก่อน มี2ภูนี้นะครับ ที่ไม่มีเขียวเข้าเหมือนเพื่อนเขานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเขียวมาละ นะครับ ต้นนี้ก็ครบแต่เด็กเลย นี่ครบ ส่วนอันเนี้ยที่ผมเอามาด้วยเพราะผมชอบลายก้างเขา แล้วก็ก้างเขาเนี่ยเอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าก้างเขาค่อนข้างมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ เนี่ยเห็นป่ะสวยนะ ครับ สวย ต้นนี้ก็ เอกลักษณ์ก็คือสีนะครับ ก้างก็อยู่ในเกณฑ์ ปกตินะครับ แต่สีเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ แน่นอนถ้าเป็น VOS ต้องเป็นคริสต้นนี้ ตอนนั้นผมซื้อมาในราคา 50 บาท ในช่วงปีก่อนนะครับ เนี่ยคือผมเลี้ยงได้แค่1ปีนะ โตแค่นี้เองนะครับ เนี่ยค่อนข้างขาดน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้ยอดเดินก่อน เดี๋ยวผมถึงจะเปลี่ยนกระถางให้เขา จริงๆไม่ควรเปลี่ยนก็ได้นะ เพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนกระถางเขาได้ยังไม่ถึง6เดือนเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ที่ผมเอามานี่เป็นกระบองเพชรระเบียงหลังห้องผมนั่นเอง อันนี้เป็นไม้ชำหน่อ ผมจำชื่อโคนไม่ได้นะครับ ไม้ชำหน่อ แต่ก่อนครบ ตอนนี้ก็ออกมาละ พวกนี้หลุด แต่เรามีหน่อฝั่งนี้เนี่ย หน่อเล็กๆ น่าจะครบนะครับ สวยนะ ผมว่าสวย อันนี้เป็นไม้ชำหน่อที่เป็นต้นไม้กราฟนะครับ ก็ถ้าเป็นสีผิวเอกลักษณ์นะครับ ก็จะแนะนำเป็นต้นนี้เลย มีเชื้อภูแทรกนิดหนึ่ง จริงๆผมคิดว่าน่าจะเป็นด่างนะครับ แต่จะออกเป็นด่างเนื้อ ยอดเขาเขียวก็จริง แต่ว่าคุณผู้ชมดูพวกภูพวกสันนะครับ เขาออกเป็นสีตุ่นๆ สีแบบซีเปียนะครับ เนี่ยดูหน่อเห็นปะอันนี้เขียวนะครับ เดี๋ยวสักพักเขาจะกลายเป็นสีอย่างนี้เอง ไม่ได้ขาดสารอาหารนะครับ เนี่ยผมเปลี่ยนกระถางได้3เดือนละ เปลี่ยนก่อนที่ผมจะย้ายงานมาทำที่ต่างจังหวัดอีกนะครับ เนี่ย จริงๆผมอยากกลับไปถ่ายคลิปวิดีโอที่สวนว่าไม้เป็นยังไง ผมกลับไปรอบที่แล้วค่อนข้างโทรมเลยนะครับ ก็ไม่ได้ดูแลเนาะ ขาดการดูแลก็ค่อนข้างโทรม ถามว่าเสียดายไหมก็มีนิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของเขา ถามว่าตายไหม ไม่ตายนะครับ รดน้ำสักประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ก็กลับมาเป็นปกติแล้ว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสกลับไปอีก เดี๋ยวผมจะลองถ่ายคลิปอัปเดตให้ดูนะครับว่าไม้ผมเป็นยังไงแล้วบ้างนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ หากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ